สวัสดีพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันเนาะสบายดี ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว สิมาเฮ็ด เมนูอันนั้นเนาะพี่น้อง เมนู ซั่วน้องควายเนาะ ก็คือควายมัน ออกลูกมันบ่ได้ออกลูกหรอกพี่น้อง มันหลูแต่ว่าก็เลย เอาน้องมันเนาะ เดี๋ยวบ๊อบบี้ถ่ายคลิปอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งซะ น้องอันก็บ่เห็นเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเดี๋ยวน้องอันสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่า ตอนนี้เอามาแต่นาแล้วก็เอามาต้มเนาะพี่น้องก็คือแบบสิเอามาซั่ว ซั่วน้องควายหั้นแหละเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง แล้วก็สิซั่วไว้กินแลงเลยพี่น้องซั่วแล้วก็ เอาไปแบ่งให้ เรือนหลายหลายเรือนเนาะแบ่งเพราะว่า นานนานทีแบบสิได้กินหั้นนะพี่น้อง ก็ เดี๋ยวสิมา เฮ็ดกินแลงเนาะพี่น้องอีแม่ก็กำลังต้มไว้ ไปเอามาแต่นาพี่น้องมันน่าจะ แต่คืนนี้พู้นแหละ คืนก็หรือมื้อเช้านี้ เพราะว่าบ๊อบบี้ออกมื้อนามื้อเช้านี้เห็นเนาะ ก็เลยเอาเข้ามาแล้วก็สิเอามาต้มไว้ ซั่วไว้กินแลงพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่ง
สบายดีเด้อกำลังต้มน่อง <laughs> ควาย
นี่พี่น้องอันนี้เป็นน้องควาย
เออน่อง
มันก็น้ำมันก็อันนี้อยู่แต่ว่าแม่แต่ว่าน้ำมันบ่ขุ่นมันก็ขุ่นอยู่แต่ว่า
ขุนก็บ่คือมันออกไปที่หนองมัน
เออ
มันกระซา
คันผู้ใดบ่กินก็ ขออภัยเด้อพี่น้อง บางคนก็อาจสิบ่กิน
โอ้ยผู้ใดก็มักหั้นแหละ
ถอกลงโลด
ใส่ข่าใส่ขิงใส่ขิงไข่
ใส่ให้มันหอมเนาะพี่น้องดับกลิ่นคาว เดี๋ยวเราสิต้มไว้เดี๋ยวถ้ามันสุกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้องตอนนี้มันฟดแล้ว เอาใบมะขามเนาะพี่น้องใส่นำ ยังตั้งแต่ ผักขาดเด้อบัดนี้ ใส่ผักขาดเอามันออกมาซอยเนาะพี่น้องจักหน่อยให้มันเป็นตอนน้อยน้อย ย้านมันสุกบ่ทั่ว เดี๋ยวบัดนั้นมาท่าชิมเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาผักขาดแล้วก็เดี๋ยวเราสิมาปรุง
มันได้ใส่อีหยังมันเป็นเนื้อเป็นเนื้อ
ย้ายมาเตาตัวนี้เนาะพี่น้อง
เอ๊ะ
มันถ่านหลาย
ทานได้เตาตัวนี้ดังพื้น
เดี๋ยวเราเอาผักขาดใส่ เอาผักขาดใส่แล้วก็สิปรุงเด้อบัดนี้
ใส่ปลาแดกใส่
ปรุงใส่ปลาแดก ใส่แป้งนัว เดี๋ยวให้อีแม่เลาปรุงใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดก
ป๊าดที่โธ่ ใส่ปลาแดกใส่
ใส่เป็นนัวผงนัว
ใส่แป้งนัว
พวกเขาเด็กหน่อยสุดนาทีเขาใส่ได้เลย
ปรุงใส่แต่ปลาแดก ใส่เกลือ ใส่แป้งนัวเบิดเท่านี้เนาะพี่น้อง
เออยังผักหอมบัดซอยบัดปรุงแล้วฮะก็
เราก็ใส่ผักหอมตอนเราปรุง ใส่พริก
ใส่ผักหอมใส่พริก
คันเรามักเผ็ดเราก็ใส่หลายเนาะ
เออ
แบบมันเป็นแบบซั่วไก่เลย
พริกก็ใส่ได้ ไก่
แล้วแหล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ง่ายง่าย
มันจะถ่าใส่แต่พริก
มีแต่ท่าชิมบัดนี้
กูบ้านนี้ยังจางเลย
ตอนนี้เราปรุงมาแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิซอย ชิมเบิ่งแหล้วเนาะพี่น้อง มันยัง ที่เราปรุงไปมันยังอยากจางอยู่จักหน่อย คันอยากให้นัวเราก็
เพื่อเพื่อว่า เพื่อผู้ใดบ่นี่ ผู้ใดบ่กินเค็ม
เดี๋ยวสิซอยชิมเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวน้องอั๋นสิท่าถ่ายคลิปมื้อแลง เดี๋ยวท่า อามาเนาะ พอดีเฮ็ด เราเฮ็ดไว้กินแลงเลยหั้นนะ ต้มไว้ ตอนนี้เราก็ซอยไว้ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง
มันหากบ่คืออันมันออกเอง แต่มันออกเองมันหมักกะซาบักใหญ่ มันบาน
บานแล้วมันก็หลายเนาะ
มันก็ได้ น้ำมันก็น้ำขุ่นๆ อันนี้มันเป็นน้ำใสๆ เขาขายในตลาดหันกระบุอึดมันหัก มันบ่แสบคือ มันออก แล้วเขาต้มขายเป็นหมอเป็นหมออยู่
น้องควายนี่ได้กินปีละเทื่อ คันเรามีควายมีงัวมันสิออกปีละเทื่อ บางปีก็แบบ ก็บ่ได้กินเพราะว่า เวลามันออกแล้วเราบ่เห็นบางเทื่อก็ดิ
บ้านออกเฮาบ่เห็น
มันก็บางเทื่อควายมันก็กินเองเดะพี่น้อง
ออกแล้วมันก็กินเองค่ะมัน
คันบ่มีคนเห็นหั้นนะ
คนบ่เห็น
ມັນບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ນ້ອຍດຽວ
โอ้ย
ໂຕນີ້ເອົາມາຊີມ ດຽວກໍເອົາພິກແລ້ວກໍເອົາຜັກຫອມໃສ່
ພໍບໍ່
ພໍແລ້ວ ເອົາໄປຊີມສ່ຳນີ້ແຫຼະ ອືມ ດຽວກະປຸກ ເອົາພິກ
ໂອ້ ຫຼາຍໂພດບໍ່
ບໍ່ຫຼາຍດອກ ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວສິໄປຊີມເບິ່ງ
ຊີມເບິ່ງ ຄັນຈາງກະເອົາເກືອບໍ່ ຫຼືໄດ້ເອົານ້ຳປາ
ອືມ ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີ
ເອົ້
ຊີມໂລດເຈົ້າ
ກະພໍວ່າມັນຈາງຈະດອດຈະດອດ
ດຽວສິຊີມເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນ
ເຄັມກະເອົາໃສ່ອີກ ລາງຄົນກະບໍ່ກິນໄດ້
ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ກິນເນາະພີ່ນ້ອງ
ລາງຄົນເຂົາບໍ່ກິນ ສ່ວນຫຼາຍຜູ້ເຖົ້າໄດ້ມັກ ຄັນມັນອອກຫັ້ນນະ ມັນສິຂຸ້ນກວ່ານີ້
ເນາະ ນ້ຳມັນສິຂຸ້ນ ມັນສິນົວ
ກ້ວຍ <laughs> ກ້ວຍນ້ອງນິວ
ກ້ວຍຄູຈ່ອຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ດຽວຖ້າອາມາເນາະ ບາດແລ້ວໃຫ້ອາມາຊີມເບິ່ງ ເອົາໄປເມືອນອກ
ໄປນອກແນ່ ໄປນາແນ່ ແມ່ນຈ້ະ
ແຕ່ວ່ານີ້ກໍແຊບຢູ່ພີ່ນ້ອງ
ອືມ
ໄປພີ່ນ້ອງເອີ້ຍ ດຽວຖ້າມື້ແລງ ຖ້າອາມາ ດຽວສິຖ່າຍຄລິບຕໍ່ອີກເນາະ ອັນນີ້ກໍຊີມເບິ່ງຊື່ໆ
ຂາທາງບໍ່ໄດ້ນະໂຕ
ສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງມາແຕ່ນາ
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ມາຕັດພາບມາຕອນແລງເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງອັນຊີມເບິ່ງເພນ ພວກເຮົາກະ
คือเสียงหอมก็
สิมากินข้าวแลงหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าต้มไว้กินแลงเนาะ ก็เลย ถ้าถ่ายตอนแลงซะพี่น้องจั่งสิจบคลิป ตัวที่เราต้มแล้วหั้นแหละเนาะพี่น้อง ให้บ๊อบบี้ซอย
น้องมันแต่ว่า
น่องมัน
เออ
แหวนเนาะ
อืมนั่นแหละ
มีมันอยู่ใส่บ่
จักแล้ว
เราจะเราสิเฮ็ดแบบซุปหั่นน่ะเนาะซอยจุแบบซุป
บีมันอยู่ไสคันบักอันบ่เสื่องพอมัน
วีอิหยังกูว่านี่อีแม่เลาต้มเบิดนะ
มาหาเพื่อก็บ่เห็นสุกหรือบ่นี่
แต่ว่ามันบ่คักพอมันไอ้ที่ว่ามันขอดเองอะเนาะขอดดูออกมาก็ล่อเนาะมันเนาะเออนั่นๆน่ะคักอันนี้มันมันดูออกมาเด้
อิหยัง
มันก็เป็น
ตัวนี้มันหั้นแซ่บ
เออหอมมันนี่เนาะ
ตัวพวกอันนี้มัน
หอมหวนหวน ไหนผักขาดใส่อยู่บ่
ใช่แต่ว่า
เออคันใส่ผักขาดนะ
เฮ็ดจนมันเปื่อยเบิดแล้วเนาะแต่ตัวนี้
มัน
เจ้าบ่นี่แม่เฮ็ด
เออพอดีสิเฮ็ดมาปรุงใหม่แล้วบ่ใส่แล้วบ่เกลือเกลืออีหยังเป็นนัวเป็นนัว
อืมนัวอะไร
ใส่แล้วนัวแล้ว
บีมันก็อยู่นั่น
ได้แตกเลย โอ๊ยเฮ็ดส้มก่อน
โอ้สิมีมีอยู่มันหัก แต่ว่ามันบ่คมแบบไก่น้อยมันบ่มีคมน่ะ
คมเลยเด้อแม่
นี่คมซะ
ใส่บี
เอ้า แต่สิบ่มาหา
บักอันเฮ็ดแตกของก่อยจ้ะ
น่ากูสิเฮ็ดหยังกูใส่อันนั้นมา แม่เลาก็ต้ม
ตั้งเขาไปใส่
บ่แม่นสิล้างเนาะอัน มากระป้อนลงหม้อดู
อย่างแกแนวมันแบบพวกนั้นล้างมาสะอาดแล้วบ่
เอาบ่ได้ล้างอีกซะบ่
โอ้ยล้างเอาจนมันเบิดบ่กระดักกระดอก
ก้อยเอาน้ำฝนผู้ละ
เดี๋ยวสิเอาอันนี้ใส่เนาะพี่น้องผักใส่
เอาใส่บ่นี่
เอาใส่เลย
ขอเทยัง
อุ้ยใส่เบิดบ่อัน
หาปลาหลุดก็
ใส่เบิดหั้นแหละ
ใส่เบิดซ้ำจัง
จั่งหอม ป๊าด คนเบิ่งบ่เบิ
อืม อุ้ยน่ากินอีก
เอาพริกใส่บัดนี้ เอาพริกใส่เลย
ตัดผมใหม่นะ
แป๊บนึงเด้อ
อยู่หน้ากันยังมักหลายเติบเลย
พอบ่อันซะนี่
ใส่เบิดหั้นแหละ ใส่อีก
มันก็เผ็ดโพดแหล้ว
เออ บ่เผ็ดพอดี
อืมหอมอีหลีเว้ย
ย้านแต่มันบ่เผ็ดซ้ำย้านได้ใส่อีก
หอมด้วยค่ะ
มันน่ะจังอันน่ะ
ป๊าด
ไป
ไป
ตัก
บัดนี้ไปกินข้าวพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปกินอยู่ในเนาะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
บายแม่ไปกิน
สบายดี
น้องอ้นสวัสดี
สบายดีนะ
ปิดติ
ไปลูก
ฮัลโหล
เออสบายดีพี่น้อง
โอ้มากินข้าวแรกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่
มันมีคนหลายเลยพี่น้อง
มากินข้าวแรงในบ้าน
แล้วทำไมจะมาชิบเอาอะค่ะ มันบอก
นั่ง
ว่าว่าจะเถียง
นั่งไหมเอ่ย
วันนี้คือเอาวันนี้
เอาเขาจะว่ามัน อย่ามันเน่าอย่ามันเฮิงดิ
อืม
ว่าว่าสีมัน แต่มันเป็นกล้วยแบบว่ากล้วยดำ
บ่ได้ใส่พริกอีกเนาะ
เพื่อดำตัวแม่
เฮ็ดแล้วอัน
ได้หรอบ่
นี่กล้วยนี่
เอาพริกอีกบ่
มาน้องแม่ป้อนมา
เอ้ยรุ่นพ่อบ่ค่ะ
ตัวเพชรตัวเพชร
นั่งแม่
เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อย่ามันบัง
มาส่งก่อนเสียจะได้แต่น้องสิกินเอง
อหย่าง
กินตัวไหน กินตัวไหน นี่ได้ลูก
อ๋อใส่ เอาแก้วมาบ่เอาพริกบ่
เอาบ่
พริกขั่วบ่
พริกขัวบ่ได้อีหยังจะปอก
ไป
เอา
ไผบ่เผ็ด
บ่
มาใส่อีกก็ได้
แล้ว นี่ได้สวยนี่ โอเค
เอาพาหนึ่ง
แต่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นหัน
ไม่เครื่องหอม
เพิ่นอยากอือเพิ่นอยากแต่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
มีข่าไม่กินอันนี้จะกิน
เอาต้นไรไป
ขามัน เอาตับมันก่อนนะหนึ่ง
แล้วต้มกินเปี้ย
ใครเป็นคนขวด
มาก้อยเอาขวด
ส่งมาหน่อยหน่อย
บ่เสียสัตว์เกิดได้ว่าเกิดมาเด็กขั้วขั้วเป็นโต
ถามแล้วก็ยืนเบิ่งกูเสียใจค่ะ
ถ่ายคลิปบ่ได้จำเนาะ เพราะสิหายจะต้มเป็นโตแล้วกลางไว้ให้กินถ่ายคลิป
มันจะกินนะมันก็
เอาไปกินแล้วน่ะ
เอาเห็นว่าเขากินในอันนั้นเนาะ
อืม
ในคลิป
ปิดเสียงเลยเด้อ
ปิดเสียง
ไปล้างหัวไปเด้อเออ
ขอก่อนเนาะ
พี่เขาก็แล้ว
กินข้าวก่อน
พี่เขาก็น้อง
แน่
แม่บอกว่าเจ้าเสียงดังลูก
หืมเป็นหยัง
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนน้องเอ้ยกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
คือเอฟวะ
กินข้าวก่อนถ้าจังเบิ่ง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เอาให้เด่นใจปิดเสียง
กินข้าวก่อน
กินข้าวก็ลูก น้องอ้น
ปลาดุกเนี่ยสื่อขนมไห่เด้อปลาดุกเด้อ
โอ้ยมีพี่โปแม่จะเอาป้าใช้พี่โป
เป็นอะไรของเว้นนี่ของเว้นนี่ของเว้นนี่คือตี
เป็นเต้นเอียง
เงาเฮ้ยอยากมีเงาอยากเมื่อนอนเพื่อ
งิง
อ่ะ
โอ้คนใส่
ยาเสียงขึ้นเด้อ
ก็บ่ได้ อยากไปนอนอยู่เฮือนอยากไปเฮือน
ได้ยินบักข่าวว่าเมื่อเฮือนตัวเองขี้ที่อะไรแท้ ใส่กันยากแม่นบ่
สุดยอด บริษัทเพิ่น ลูกมันยังน้อยๆเนาะมันคือดูเลยเนาะ
บ่ปีกล้วยงัวอีเมพาตุกูเลี้ยงมันโตน่ะทำอิฐก็ดูดุลูกสองจังได๋กล้วยแม่สาวตัวนั้น
ตัวนั้นก็ดู
ดูก่อนจังได๋ กล้วยฮะ
อืม
งัวเลย
งัวก็ดู
งัวก็ดูบางหันก็พัง แต่ก็เลี้ยงก็มีแต่ตายงัว
มาออกอีกปีนี้ก็ตาย
งัวตัวซื้อหมื่นหนึ่งตอนได้หนา
ยากเลย
ใส่เบิดแล้วบ่ลูกแม่ปากเบิดแล้วบ่เอ้า
มาหั่น ออกลูกแล้วก็ตายแล้วก็บ่ได้ปาดเอาตัวนั้น
เออ เอา
แม่ก็ตายลูกก็ตายบาดนี้
แม่เพิ่น
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง
เขาเด้อพี่น้อง
ขอบคุณขอบใจเอฟซีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
บ่ได้พายคลิปอยู่บ้านเทิงขอบคุณเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย